เลยบัดนี้ ว้าจ้ะ หัวผักอันนี้อยู่เยอรมันนี่เขาเจ้าจะเอาไปทำน้ำตาลทรายจ้ะพี่น้องอุ้ยหัวใหญ่บ่น้อยอยู่ลึกๆจังซี่ขุดยากๆนะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะหนาวหนาวค่ะพี่น้องบ้านป้ายุเยอรมันจ้า ยามมื้อคืนติดลบค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้ายุสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บหัวไชเท้าฝรั่งค่ะพี่น้องเดินออกมานอกเมืองก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องทุ่งเขาสาลีค่ะแต่ว่าอีกโซนทางหนึ่งจะเป็นป่าเห็ดค่ะพี่น้องป้ายุนี่สิอยู่ทางเหนือของเอ่อเมืองเนาะค่ะ <laughs> มาจ้าพี่น้องมาลุยเก็บหัวไชเท้านำกันจ้า นี่ต้นหัวไชเท้าฝรั่งจ้าพี่น้องโอ้ยยอดก็ใหญ่ๆอวบๆมึงนะ บรรยากาศหม่องป้ายุพามาเก็บจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเมืองป้ายุเลยนะคะนี่เมืองที่ป้ายุอยู่นะคะนี่ค่ะพี่น้องอาวุธสำหรับขุดหัวไชเท้าจ้า เขามาอันขุดหัวไชเท้าเขาต้องเตรียมอาวุธมานำดิจ้าพี่น้อง ก็คือเอาแต่มีดมานี่ก็อันเขาก็ ตัดได้ตั้งแต่สั้นๆเนาะจ้ะเขาต้องใส่เสียมขุดนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหัวอันนี้เขาจะฝังโอ้ยใส่ป่ะนี่ปาดค่ะพี่น้อง หัวใหญ่เลยจ้ะ มี เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์มาว่าไอ้ตำส้มกระแซบจ้ะพี่น้องเอาไปตำมะละกอนะจ้ะเดี๋ยวป้ายุสิเอาลองไปตำกินลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ป้ายุก็เพิ่งเคยเก็บนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่หัวไชเท้าฝรั่งบ่เคยเก็บจักเทื่อ อืม ขุดต่อบัดนี้จ้ะพี่น้อง เฮ้ยอากาศจะแม่นดีซะมื้อนี้ พี่น้อง <laughs> คันอากาศหนาวๆบ่อยากออกไปไสโลดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อะไรออกสิออกให้มันคุ้มค่าเลยจ้ะพี่น้องสิไป อันเบิ่งเห็ดหูหนูเห็ดนางรมต่อจ้ะ <laughs> อากาศหนาวๆถ้าบ่ออกบ่ออกเลยดิป้ายุ <laughs> คันได้ออกออกให้มันคุ้มค่าเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันหนาวอีหลีดิจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไอ้นี่ต้นเขาอ่อนๆเขายังบ่ทันได้เป็นหัวจ้ะพี่น้องเดี๋ยวให้อันเขาเป็นหัวเกินไปอยู่สิมาเก็บเนาะจ้ะ พุ่นน่ะเป็นแถวอยู่ค่ะพี่น้อง เยอะเลยจ้ะ ถ้าเป็นหัวเขาก็เป็นหัวเล็กๆนะจ้ะบ่ยังบ่ทันได้พอเก็บเนาะ รอให้เขาหัวใหญ่เกินเขาจังมาเก็บกันจ้ะ ถ้าต้นเขายังอ่อนอยู่เขาก็สิ หัวบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ตัวนี้เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่ จ้ะ หัวนี่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้องพูดนะ หัวใหญ่ขุดเลยขุดเลยบัดนี้ ว้าจ้ะ อ่อนซ้อนนี่บัดนี้ ขึ้นตามธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ปลอดสารพิษด้วยจ้ะ ปาด เห็นไหมคะพี่น้องถ้าบ่เอาแนวขุดมา นำนี่ก็ขุดบ่ได้เดะจ้ะ แถวบ้านป้ายุพืชผักธรรมชาติหลายหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> ถ้าออกทุ่งมาเนาะจ้ะ ขึ้นตามธรรมชาตินะ ขึ้นอยู่ในป่าหญ้าเบิ่งนี่ อันนี้ไง ไง หัวนี่ <laughs> หัวนี่อยู่ลึกเลยจ้ะ ว้า ว้า นี่หากเขาอยู่ลึกเลย แต่หัวใหญ่สุด ใหญ่จ้ะสุดยอดเลยจ้ะหัวนี่ เดี๋ยวจะเอาไปตำส้มตำลองดูจ้ะพี่น้อง หัวนี่หัวบ่ใหญ่จ้ะ เอายอดเขานะจ้ะเนาะ หัวป้อมๆ <laughs> เมื่อวานนี่ลุงก็ชวนไปเก็บเห็ดแต่ว่าป้ายุ เห็นค่ำแล้วจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ไป เพราะว่าบ้านป้ายุอยู่อั่น สี่โมงแลงก็มืดแล้วนะจ้ะ ลุงชวนไปอั่นเบิ่งเห็ดป่าที่เคยอั่นพาไปเก็บแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้อากาศหนาวเห็ดเขาก็บ่อยาก มีแล้วเนาะจ้ะเนาะอากาศ ติดลบแล้วนะ กอนี่ กอนี่ยอดใหญ่ๆเลยเนี่ย ยอดใหญ่ๆสวยๆเลย กินได้ทั้งยอดทั้งหัวจ้ะ <laughs> หัวนี่ก็บ่ใหญ่จ้ะพี่น้องเห็นไหม ต้นเขายังอ่อนอยู่นะจ้ะเขาจะบ่ใหญ่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่เขาเอายอดเนาะจ้ะเอายอดไปกินได้ งามเลยจ้ะพี่น้องเลย งามเลย อันนี้ยังหัวเล็กๆอยู่จ้าพี่น้องป้ายุสิเอาไว้จ้ะ จ้ะหัวนี่สุก น่าจะได้อยู่จ้ะ นี่ไง น่ะ หัวมันแก้วเนาะ <laughs> มันกับหัวมันแก้วเลย ไอ้หัวนึงจ้ะ โอ้ยหัวนี่น้อยๆอยู่ น้อยๆเอาดอก เอาใบไปกินเนาะจ้ะเอายอดใบมันนะ อืมหัวนี่กะบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง อ่อนอยู่นะจ้ะ อ่อน หัวนี่หัวใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง อืม ยอดอ่อนๆอวบจ้ะพี่น้อง เอาไปลวกจ้ะนี่หัวนี่สงสัยสิอยู่ลึกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ งัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> โอ้ยหัวใหญ่บ่น้อยอยู่ลึกๆจังซี่ขุดยากๆนะ แหมเบิ่งฮากเขาค่ะพี่น้องนะ นี่ฮากเขาจะอยู่ลึกหัวเขานั่นอยู่บ่ลึกดอกจ้าแต่ว่าฮากเขานะจ๊ะ อืมค่ะพี่น้อง มาจากขาวๆนะจ๊ะ ขี้ดินติดเยอะเลย <laughs> เป็นดินเหนียวนะจ๊ะ หัวอันนี้บ้านเอ่อหัวอันนี้เขาเจ้าปลูกอันค่ะหัวอันนี้เขาเจ้า ค่ะ หัวผักอันนี้อยู่เยอรมันนี่เขาเจ้าจะเอาไปทำน้ำตาลทรายจ้ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าเขาเจ้าปลูกเองนี่จะหัวใหญ่ใหญ่ค่ะ เขาเจ้าใส่ปุ๋ยใส่ยาเนาะ ค่ะเนาะ หัวผักนี่ถ้าหัวผักนี่ค่ะเขาเจ้าปลูกเองนี่เขาจะหัวใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องอุ้ยหัวใหญ่อีหลีเด้หัวใหญ่ส่ำขาเข่าเฮาพุ่นเดะค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ เพราะว่าอันหม้องถ้าเขาเจ้าปลูกเองนี่เขาเจ้าก็ได้ใส่ อ่าปุ๋ย เนาะค่ะเนาะเขาก็จะงามนะ อันนี้เขาขึ้นตามธรรมชาตินะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยหัวอัน หัวใหญ่เนาะจ้ะ ตามธรรมชาติปลอดสารพิษจ้ะพี่น้อง นี่หัวนี้หัวใหญ่เลยนี่ หลายอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าอันเขา ยังหัวน้อยๆอยู่นะป้ายุก็เลยเอาแค่นี้เนาะค่ะ ปล่อยเขาหัวใหญ่ๆก่อนจั่งสิมาเก็บ เอาไปแกงอ่อมก็เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> แกงอ่อม ประพืชเพศผักนี่เราก็ทำได้อัน สารพัดเมนูแหล้วเนาะจ้ะเนาะ อืมทำได้หลายเมนูนะแล้วแต่เราสิอัน ดัดแปลงเนาะจ้ะ ดัดแปลงเฮ็ดกินนะจ้ะพี่น้อง อายุสิเอาอัน ยอดอ่อนๆนะจ้ะพี่น้อง หัวนี่ <laughs> เนี่ย ค่ะพี่น้องนี่เขาใหญ่กว่านี้พุ่นเดะค่ะพี่น้อง หัวผักอันนี้ <laughs> ค่ะ ใหญ่กว่านี้หลายเท่าค่ะเกิดตามธรรมชาติ หัวใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วจ้ะ
หัวไชเท้าฝรั่งของฟรีจ้าพี่น้อง เกิดตามธรรมชาติค่ะ ปลอดสารพิษด้วยค่ะพี่น้อง
พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บหัวไชเท้าฝรั่งจ้ะพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวค่ะพี่น้องแค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะจ้ะ เอาไปทำได้หลายเมนูจ้ะพี่น้องเอาไปตำส้มตำก็ได้จ้ะ ยอดป้าอยู่ก็สิเอาไปลวกเนาะค่ะหัวก็สิเอาไปตำส้มตำแล้วก็ลวกยอดเขากินกับส้มตำนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะบ้านป้าอยู่ชนบทออกมานอกทุ่งก็มีสารพัดผักให้เก็บจ้ะพี่น้อง ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องวันนี้ป้าอยู่สิเข้าบ้านแล้วป้าอยู่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อจ้าขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ